ครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่ชลบุรีนะครับ พัฒนานิคมใช่ไหมครับ
พนัสนิคม
พนัสนิคมนะครับอำเภอพนัสนิคมชลบุรี JT8 นะครับ พิเศษมีหมวกด้วยนะครับ หมวกใบใหญ่ เดี๋ยวชมครับวันนี้เรียงไม้เรียบร้อยแล้ว ครับผมตอนนี้แก๊สก็เริ่มติดแล้วนะครับ ตอนนี้เวลา ทุ่ม 31 นาทีนะครับ จุดตอน5โมง10 นาที ก็ใช้เวลาไปทั้งหมด 1 2 2 ชั่วโมงนะครับ2ชั่วโมง20 นาที2ชั่วโมง20 นาที แก๊สเริ่มคายนะครับ ไม้ผมถ่ายให้ได้รับชมแล้วนะครับ แก๊สติดเต็มที่จะมาถ่ายให้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ถึงเวลา พักผ่อนแล้วนะครับ แก๊สเริ่มเบาแล้วนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ท่านลูกค้าก็จะรอปิดวาล์วเท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้เวลาเที่ยงคืนนะครับ เที่ยงคืน รอดูถ่านพรุ่งนี้กันครับผม ครับผมรุ่งขึ้นแล้วก็มาเปิดถ่านกันนะครับ ตอนนี้ฝนตกลินๆเลยนะครับ ใช้ผ้าคลุมไว้ก่อน ฝนตกนะครับที่ชลบุรี ไม้ก็คงรูปสวยงามมีการยุบประมาณเศษ1/3ของถังนะครับ เป็น1/3สุดยอดจริงๆครับ ขอบพระคุณที่ติดตามชม